ปู่กับย่าสิเข้าเมื่อบ้านแล้วพี่น้องสบายดีเด้อบ่สุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชม แต่ว่าน้อยก็เห็นปู่สิเมื่อแล้วก็อื้ออื้อให้ปู่อุ้มก่อน อาบน้ำให้แล้ว <laughs> ปู่สิเมื่อแล้ว ปู่เมื่อแล้ว อย่าขี่ได้เห็นรถนะ หญ้าสิ่งเมื่อเลย ทางไหน ไปทางไหนไอ้นายอุ้มไปเลย
มาเป็นไงเนี่ย
แล้วปู่สิเมื่อเลยบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย <laughs> เอื่อยไป ฮะ ใช้กระใช้กระแต่ทางหน้ารถตี้เมื่อ เออ ไก่เตะนะเฮ้ย
ไก่มันเคยเตะค่ะ
ขึ้นให้ได้ <laughs> ปูสิเมื่อแหน่ก็อยากขึ้นแล้วเนยน่ะ เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เออสิบายบายผู้บายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย บาย
นี่นี่บายบาย
ปูเมื่อแล้วลูกปูเมื่อแล้วมือหนำปูมาใหม่ ปูมาใหม่เด้อมาแล้วปูมาใหม่เออจุ๊บจุ๊บบายเออสบายด
สบายดีเออเออ เออสบายดีเออเยอะฮะ
ี เออเฮหมกบัวเป็นเฮหมกบัวทุทุ
หมกบวบ ถูถูเออถูจ้าถูจ้า
สบายดีป้าลุง
สบายดีแล้ว สบายดีสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุ
ช้อนเร็ว สบายดีป้าลุง สบายด
ง
ี น้ำก็เห็นแล้ว หมวกกับบ่ยอมใส่ได้ป้าลุงเอ้ย หมวกเด้ใช้หมวกเด้
หมวกหมวกเออหมวกหมวกสิหมวกหมวก
บ่พาไปกะยามันคำไหนปะ ปะ มามาเบิ่งเป็ดเดี๋ยวซื้อคำนะ น้องบ่ใส่หมวกนะ เธอน้ำหมอกน้ำยางตกป้าขึ้นเที่ยงปะ พาไปเอามากล้วยปะ เอามากล้วยปะ
เอ้ยยังยังหมวกบวก ไม่สิหมวกบวก
ผมไม่ได้พูผมมันน้องเนยผมพอดีงาม น้องชาก็งามมาเสียหยานผมเปื้อน ไก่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 
ไก่ ทุกทุกไก่ ดูไก่ จุ๊บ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 ไปแล้วจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บไก่ก็เป็นจุ๊บจุ๊บไป บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไก่แล้วบ๊ายบายไก่สวยปะเลย
บายบาย บายบาย
คนบ้าอย่างนี้เลยเนย
สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนค่ำพี่น้องเอ้ย รถน้องหลี เด็กๆกำลังต้มมาม่ากันฉะนั้น มันนี่เพิ่นจะไป
ไปสอบมันเอื้อยมันต้มมาม่า
ไป ป่วนเขาบ่
อันนี้นี่นี่แมว
อ้าวอ้าว สบายดี
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงซุกและไข่
อ่ากระต้มมาม่าพี่น้องเอ้ย กินกินกิน
อุ้ยไข่มันติด ไข่ซุกเขาได้หน่อย
ตักเอา
คือไข่ไข่ทอด
โอ้ยไผ่หอมทิ้งไผ่ก่อนฮะ จักบาท
มันนี่เรียบคนดับ
เออถูกเครื่องตัว นั่งกินเลยอ้าทองลงเลย จะแสบอะไร
น้ำชาไปเอาน้ำมา
เอาไปเอาหน้า
ย่านกับอันนี้เด้
เอาออกไงเหี่ยวเอ้ยใส่ถุงไว้
ย่านมันเฮียเป็นสิได้หางกลับ เฮียต้องย่านมา
มันโจ๊กก่อน ทีหลังมันกินนะบ่า
เอาไป
โอ้
อุ้ยตุ่มมันยัง
ต้มทอดเครื่องมัน
อืมเอาไป เออเป็นหอด
แซ่บบ่ กินมาก่อน
ปากกระเตก น้องหลีกัน
ไปเช็ดแห้งกระแตก คือว่าบางเว้นน่ะคือว่าบริเป็นป้านนี่
ก็เป็นเลยแห่งกระซูนแห่งกระทูมันแห่งกระแตกเป็นหนาแล้ว
อุ้ย เพราะเออนี่คือสวนแบบ
รสสมเนาะ
อะไรไม่สอค่ะ
ไม่คิดถูกทำไมมันเป็นอย่างนี้
แล้วกินกับข้าวได้ไหม
กินแล้วแหล้ว
เร็วๆนะ โอ้โห โอเค โอเค
ลีได้ไทยหรือจีน
แล้วไทยหรือจีนอยู่เทิงตัวตัวคือสวนเรือง เขาเขียนมาม่าเลย
ไทย ไทย
เวียดมา
ไทย
เขาก็เวียดเอามันแซ่บ
เพราะว่าไทยก็มีน้
ห่อละหาบ่
อืมซี่ค่ะนะ
อืม
หายังซี่ค่ะนะ อุ้ย อันนี้แบบแกะแกะไปเลยค่ะ
กินต้มมาม่าน้ำน้องเนยน้ำน้องหลีเด้อปลาลุง ยามหนาวๆต้องกินร้อนๆอุ่นๆ
เชียงหว่างพยาตู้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 
เบิ่งหนังอยู่ว่ากันไม่ใหญ่นะ
อืม
ยังไงแล้วบ่เบิ่งหรอ
ไม่ใหญ่เบิ่งอยู่
อืม
อืม
คำมานอนไผนอนมันหรือได้
หนาวบ่
กลางคืนได้ ย้อน กระกระ ยัง
ก็คือเข้าไปนอนแต่ว่าย้านคนย้านเขาสิเข้าไปนอนบ่คันคนย้าน
บ่แม่น ถ้าบ่ฮู้ว่ามันมี
มันมีหยังเดี๋ยวนี้ หึ
บ่จัก
น่ะ
แต่เฮาอยากในตอนนี้
จะเราสิจกมือขึ้นมาในปล่องดึงไข่ของเพิ่น
เออไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่
เอ้ยยังกำลังจ้องอยู่ตอนนี้สิดึงแข้งเพิ่นลงไปหรือเปล่า
อื ม
อืม อืมเติมจกขึ้นมาแล้วบ่เนี่ยหือ
โอ้ยเนยสิยะยังก่อนเนยเดี๋ยวจะน่ะเป็นความ
ยับไก่หมูแห่งก็แห่งสิจกเอาแล้วบ่เนี่ย
เนี่ยเอาไปใกล้หมูนะแม่
อืม ซ่ากำลังต้ม โอ้ ซ่านี่ลอยลอยน้ำแล้วนะซ่านี่
ตังเหมือนกูแล้วค่ะ
อาหารง่ายๆพี่น้องเอ้ย กินมาม่ากินหยังไป
มันมาเอาผักขี้เหล็ก
ปลาไฟ
นี่พอมันกำลังสิแกงขี้เหล็ก
ไอ้ห่อ
ไม่ใช่
แล้วคือมาคอน เพื่อกินไข่มันน่ะ
โอ้น่ะซาลอยน้ำแล้ว
ทำบริลอย
ไปเด้อไปเด้อ
ขึ้นเออแล้วขึ้นมาเขาที่ใกล้ว่าเฮาว่าเฮาไปซื้อมาม่านะ
อืมแล้วบริวารแล้วล่ะ
โอ้ต้มใส่อิหยังอันนั้นน่ะ ว่าต้มใส่ถุงอันนั้นมันน่ะ
ชานำขึ้นลายแท้
<laughs> ของน่ะซ่า
มันสุกอยู่บ่เนี่ย
เส้นมันไปทางใดเส้นมันน่ะ
ก็เนี่ยนี่เสียนั่น
มันคือมันอันเดียวกับของเนยเนยอยู่
เอ๊ะ
หอยมันขึ้นได้น้อยแท้น่ะเส้นของนาซ่าน่ะ
เอาตักมันบ่เปื่อย
ต้องปลายมันอืดก่อนนะซ่าแป๊บหนึ่ง
อาจารย์
<laughs> แนมแนมหน้าแนมซ้ายแนมขวาเลย มันเป็นไรรสชาตินะ
น่าสิเบิกเลย
ที่มือนี่ปะเอ้ยบ่มีภาษาอะไร
สิไปเทเล่นข้างหน้า
เป็นไง
แซ่บ
ชม
เอ้าภาษายังไงคือสม
อืม
จาก ภาษา จะใส่ยังคือสมแท้จะใส่คนใส่ยังอะ
แค่นี้ก็จักเฮ็ดหยังดอก เฮ็ดหยังน่ะ
จ้ะ
สบายดี
ลูกสวัสดี ดี
กินไม่ได้ กินนมไม่ได้ กินได้แต่เล็กตะซอย เล็กตะซอยจะหมดแล้ว อยู่ทันอยู่บ่น้อคนน้อย สั่งอีกแล้วแมลง เหลือจักแพ็คอันนี้เหลือแพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งกับตัวใดมันหยับเดี๋ยวมันอยากเสีย
ช่างกันเฉียงอ่ะ
อืม
ก็แผลดี
ตัวใดมันหยับมันเต็งกันแล้วก็อยากเสีย อยากสม แต่ว่ามันเบิดอายุก็ยังเคิงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ทำไมมันอยากเสียมันเสียเลย
วันที่แปดเดือนเจ็ดสองพันยี่สิบห้าผู้เบิดอายุ
กินไปกินนมอันนี้ จะมางึดมาเงาะแล้ว แม่แม่ไปต้มมาม่ากันเด้อ อืม แม่ไปต้มมาม่ากันเด้อ ต้มมาม่ากันเด้อ หิวข้าวที่ตันเด้อ แต่เรากินแล้วเหรอนะ ลองบ่นมนะลองอยู่บ่
<coughs> ลองบ่ได้นะกินหลายก็คืออ้วกโลด
ออกรถ
<coughs> หาหมอโลดแนวใดก็ได้ คันกินหลายนะ
มันใช้พาไปแล้วคันมือ
โน่โลดกินบ่ได้คือบ่กินแล้ว แล้วก็สิบ่บ่ซื้อมาให้แล้ว
มันง่ายกว่านี้อีกเนาะ
สองปีพู้นแหละ กินอันอื่นไปโลด
ไปสั่งอันวิตามิน ไปสั่งวิตามิน ใส่วิตามินเสริมเขาอีก ไปสั่งแบบใหม่ก็มี บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี ยังเฮ็ดยังไม่ทันได้เปิดรับอากาศเลย